เราขอจัดเก็บแค่ค่าประกันที่ 50 บาท
อ่า 50 บาท
แล้วก็ให้เขาอยู่ในระยะประกันเข้าออกกี่ครั้งคนมากินอาหารร้านกะเนี่ย
มีก็ได้อ่า อ่า
ใช่ไหมถ้าเก็บ 150
วันหนึ่งเข้าออก
อ่
บาทเป็นไง
กี่ครั้ง
า
150 บาทนี่อย่างน้อยก็ไม่ได้มาคนเดียวใช่ไหมเขาต้อง
อ่า
ใช่
มากับครอบครัวอย่างน้อยครอบครัว4-5คนพ่อแม่ลูก3คนใช่ไหมคะ
ครอบครัวใช่ สี่ห้าคน 150ก็บวก 5
ใช
ตอนนี้เราเจ่อโควิดมา2
ไป
ปี
2 ปี
3 ปี
อ่า
3 ปีอ่ะสิ่
ไม่ฟื้นยังไม่ฟื้น
งที่เราต้องการรัฐต้องจะลงรัฐต้องเข้ามา
มาเลยเริ่มมา
ไม่ต้อง
ใช่
มันจะแบบ
ให้เดินเลยเหมือนคนป่วยอ่ะนอนอยู่อ่ะไม่แต่ไรคุณจะไปซ้ำเขาอ่ะ
อ่า อ่า
ใช่
ใช่
ก็ไปละ
ไหมแทนที่เขาจะพองโหดหัวขึ้นมาหายใจเองบ้างใช่
อ่า อ่าอ่าใช่ที่บอกอ่าอ่ามองไม่เห็น
ไอ้อย่างนี้มันมองไม่เห็นไง เราจ่ายค่าก่อน150มันอย่างน้อยมันเป็นเรื่องความรู้สึกแล้วไงมั่งถ้าผลกระทบคิดว่าอะไร
อ๋อ ใช่
ปี 40นะ แต่ก่อนหน้านี้
ก็ 25 ปี
25 26ที่เราเพิ่งจะเข้ามาหากินได้เพิ่งจะได้เปิดร้านแบบเต็ม 100% แล้วไม่กี่วันก็จะมีนโยบายนี้เข้ามาแปลว่าอะไรก็เท่ากับคุณมาฆ่าเราทางอ้อมใช่ไหมการที่ว่า150จริงแต่บางคน มาทั้งครอบครัวนี่เท่าไหร่แล้วใช่ไหมต่อคนสมมติว่ามา5คนเท่าไหร่แล้ว750กินอาหารได้1มื้อสบายสบายนะ รัฐบาลบอกว่าช่วยเห็นใจเราไม่ใช่บอกว่าไม่ให้คุณเก็บแต่ว่าเราบอกเราเต็มใจที่จะให้คุณเก็บแต่คุณยืดเวลาให้เราตั้งตัวก่อนได้ไหมใช่ไหมไม่ใช่พอปุ๊บปั๊บเปิดไม่กี่เดือนคุณก็จะมาเก็บแล้วก็เท่ากับเหมือนที่บอกแล้วคือค่าเราทางอ้อม
หลายคนอยากจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นก็เลยมีร้านที่เปิดเยอะมากขึ้นค่ะแล้วก็ในส่วนของเงินมาเลที่ลงเยอะมากส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะไม่เข้าใจในส่วนนี้ค่ะแล้วก็ ถามว่า อยากให้รัฐบาลเข้าใจในส่วนนี้ด้วยเพราะว่ากว่าเราจะตั้งตัวได้กว่าจะได้มาเปิดร้านได้แบบ 100% อย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็บอกว่ามันเป็นนโยบายที่ไม่น่าเกิดขึ้น
อืม
เพราะเขามาบ้านเราก็มาใช้จ่ายอย่างเดียวเลย
อ่าใช่
เพราะมันไม่มีอะไรฟรีไงฮะ
อืม
ทีนี้เขาต้องเพิ่มคอร์สโดยที่มันไม่กระทบกับการท่องเที่ยว100%เลยผมกล้าพูดคำนี้เลยนะฮะเพราะว่า คนในด่านนอกไม่มีใครหรอกคุณทำประชาพิจารณ์ก็ได้ คุณทำแบบสอบถามก็ได้ว่าเขายินดีไหมคุณต้องทำแบบนี้ ไม่ใช่คุณเฮ้ยมึงเปิดได้มึงทำเลยผมว่าไม่
มีผมที่ได้คุยแต่วันที่เขามาคุยเนี่ยเขาออกมาเป็นมติแล้วว่าต้องเก็บแต่มาคุยว่าจะเก็บแบบไหนอย่างไร
อืม อ่า
ผมก็ตกใจเอ้าทำไมไม่มาคุยกันก่อนว่าควรจะเก็บไหมมันควรจะเริ่มต้นตรงนี้แต่กลายเป็นว่าตอนมาคุยคือ
สอบถาม มาก็ อ่า อ่า
จะเก็บ
อ่า
เท่าไหร่เก็บอย่างไร
อืม
เก็บด้วยวิธีไหน ผมบอกว่าเอากระบวนการมันไปจะสุดปลายน้ำแล้วนี่
อ่าไปน้ำใช่
เพิ่งมาคุยแล้วก็มีผมแล้วก็เอกชนอีกอันหนึ่งผมก็เสนอว่าที่เหลือเป็นหน่วยงานรัฐหมด
อ่า
ผมก็เสนอกับที่ประชุมผมบอกว่า ไอ้นโยบายแบบนี้มันกระทบเอกชนเยอะมาก
โดยตรงเลย
รัฐแทบจะไม่โดนอะไรเลย คุณต้องเชิญเอกชนมาเยอะๆมา